สวัสดีจ้าฉะเชิงเทราจ้า ไม่ดังเลยเบาเบาฉะเชิงเทราจ้า โอ้โห อย่างนี้ค่อยมีแรงขึ้นหน่อย ร้องเพลงต่อไปนี่เดี๋ยวหนูร้องหวานเจี๊ยบเลย โอ้ยแต่เสียงไม่ค่อยเจี๊ยบ <laughs> สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่พี่น้องฉะสะ สะเซิงเซา ต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วมไปเลยนะคะ สะเซิงเซานะคะ ฉะเชิงเซา
เออชอช้างฉะเชิงเทรา
ค่ะ ค่ะ ฉะเชิงเซา
เออนั่นแหละถูกแล้วลูกถูกแล้ว
ค่ะ แล้วก็พ่อแม่ที่อยู่ต่างอำเภอนะคะ ต่างจังหวัดด้วย ต่างประเทศด้วยที่ตั้งใจมาดูหนู
จ้ะ
เมตตาหนูนะคะวันนี้ถึงแม้ว่าฝนจะตกฟ้าจะร้อง แล้วก็จะมาดูกันนะคะ แล้วก็เยอะมากๆเลย ขอเสียงคนมาดูน้องต้นข้าวหน่อยจ้า โอ้ยขอบคุณมากๆเลยค่ะ ดูแนะนำตัวหน่อยดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุปรียาตาอุดม ชื่อเล่นชื่อน้องต้นข้าวค่ะ มาจากรายการดวลเพลงชิงทุน แชมป์ หกสิบแปด สมัย ปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ โดยท่านผอ.ดรสมพงษ์เตชะรัตนวรกุลค่ะ มีใครเคยดูหนูบ้างนะยกมือหน่อย ในรายการอะไรคะ ดวลเพลงชิงทุนนะคะ หนูแชมป์กี่สมัยจ๊ะ เพลงแรกที่ร้องเนี่ยเพลงอะไรเลยตอบพร้อมกันเลย เมื่อกี้ได้ยินจากตรงนู้นนะคะ คืนนี้ค่อยปีกาย อ๋อไม่ใช่ เออคุณพ่อเคยดูไหมคะ
คุณพ่อติดตามหนูนี่ตั้งใจมาเลยวันนี้ตั้งแต่เจอกันที่วัดทับกระดาน
โอ้ ใช่หนูจำได้บนเวทีวัดทับกระดานนะคะได้เจอคุณพ่อที่เป็นพิธีกรอยู่
เออ อืม จ้าเพราะว่า
ค่ะ
คุณพ่อเนี่ยอยู่กับแม่พึ่งมาเป็นเวลายาวนานมาก
โอ้ค่ะ
เห็นหนูแล้ว
หนูรักและก็เคารพแม่พึ่งเหมือนเป็นครูบาอาจารย์ที่หนูแบบรักมากเลยค่ะ
ดีแล้วลูก หนูจะประสบความสำเร็จต่อไปในชีวิตเพราะว่าพุ่มพวงเป็นคนเก่งแล้วหนูก็เดินตามรอยได้สวยงาม
โอ้ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเขาจะทำคล้ายๆหน้าเวทีเหมือนหนูเนี่ย
อ๋อค่ะ
เออเหมือนหนูเพราะนั้นก็ให้แฟนๆช่วยกันสนับสนุนหลานสาวคนนี้ด้วย
ค่ะ
นะฮะขอบคุณเดี๋ยวเจอกัน
ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ แม่แม่พ่อพ่อเราพูดคุยกันเยอะแล้ว เดี๋ยวฟังเพลงต่อไปเลยนะจ๊ะ พ่อพ่อแม่ช่วยกันร้องด้วยนะเพลงนี้ ชาญรักชาญชลาค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องน้ำหอมมาด้วย ขอบคุณค่ะ ไม่วิ่งแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ฉันนั่งโศกสัน ที่ชานชลา เธอรู้ไหมว่าน้ำตาฉันไหล ฉันมองตามรถเล่นสุดตา พูดรถดังมามันบาดใจ พาเธอไป ให้ไกลฉัน ก่อนเธอจะไป เสียงไม้ก้อง มา บ่งบอกเวลารถเร็วคันหน้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณพ่อมืออย่าสั่นสิคะ ฉันนั่งก้มหน้าที่ม้าหิน อ่อน ภาพเธอยังลอยลวงตา เสมอ จากกันไปแล้วสิ้นเสียงรถฉันนั่งรันทดคิดถึงเธอ ยังคิดเสมอ เธอคือขวัญ ใจ ขอบคุณจ้า โอ้โห มีปีกด้วยนะวันนี้ปีกเล็กๆ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาลัยน้ำใจจากพ่อพ่อแม่แม่มากๆนะคะ อุ๊ย เหมือนหนูจะกินเยอะไป วันนี้นะคะพ่อแม่หนูมีเรื่องจะเล่าให้ฟังด้วย หนูอ่ะก่อนขึ้นรถตู้มาหนูก็แวะกินอะไรใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ยหนูก็ลืมไปว่าหนูใส่กางเกงที่มันแบบค่อนข้างแน่นมา แล้วเนี้ยหนูนั่งค่อนข้างยากอะค่ะต้องใส่กินเยอะไปหน่อย อะไรนะคะ วันนี้รถตกกับลูกเยอะมาก หนูหนูเอ้าได้ไหมคะเนี่ย หนูกินก๋วยเตี๋ยวหนูกินโตเกียวไป กินขนมแย่งย่าด้วย เยอะเลยวันนี้กินเยอะ ก็แน่น โอ้ยใส่ปีก่อนนะคะ อะไรนะคะ จอดเซเว่นโอ้นับไม่ถ้วนเลยค่ะแม่ แวะไปเยอะเลย ขอบคุณค่ะ จอดตลอดทางค่ะแม่เจอเซเว่นไหนก็แวะ ขอบคุณค่ะ ที่หนูมาช้า เพราะว่าหนูแวะนี่แหละค่ะ ทุกงานเลย แล้วหนูขึ้นเวที ขอบคุณมากๆนะคะ ค่ะ โอเคเดี๋ยวฟังเพลงต่อไปเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ทำไมเดือนทางแร ถึงแรม ลา ทำไมเล่า เราดา รา